ช่วงหน้าต่างกอทนะครับเป็นความคืบหน้าการทำงานของคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยและคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดวันนี้เรายังมีเรื่องราวที่ดีมาฝากกับท่านผู้ชมในช่วงของหน้าต่างกอทครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะมะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์กับผมนายประโมทแหล่ทองคำกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ตัวแทนจากจังหวัดพังงา เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ได้เล็งเห็นว่าสังคมโดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ถูกคุกคามด้วยยาเสพติดเป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะลูกหลานพี่น้องมุสลิม เพราะฉะนั้นคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย เป็นองค์กรสูงสุดของพี่น้องมุสลิม จึงปรึกษาหารือแล้วก็มีมติเห็นชอบที่จะสร้างศูนย์บำบัดยาเสพติดสักแห่งหนึ่งในประเทศไทย มติออกมาว่าให้จังหวัดกระบี่เป็นที่ตั้งของศูนย์บำบัดยาเสพติด ทางคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ก็ได้เลือกเอาเกาะศรีบอยา ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆอยู่ที่ตำบลศรีบอยา อำเภอเหนือคลอง จังหวัดกระบี่ อยากจะเรียนว่าเดิมเกาะศรีบอยาอย่างนี้ เป็นที่กักกันนักโทษที่ส่งมาจากนครศรีธรรมราช ทางคณะกรรมการอิสลามก็ได้จ้างสถาปนิกให้ออกแบบ มีอาคารเรือนนอนเป็นอาคารใหญ่สองหลัง แล้วก็มีอาคารอเนกประสงค์ มีอาคารห้องครัว ห้องน้ำ ใช้งบประมาณของสำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยประมาณ ยี่สิบ ล้าน และมีคณะกรรมการกลางอิสลามท่านหนึ่งขออนุญาตเอ่ยนาม นายอนุมัติอามัด ได้สมทบทุนในการบริจาคประมาณ เจ็ด ล้านบาท สร้างมัสยิดขึ้นอีกหนึ่งหลัง เพราะฉะนั้นตอนนี้ที่สถานที่แห่งนี้มีอาคารเรือนพัก อาคารอเนกประสงค์ และมัสยิดสร้างเสร็จเรียบร้อยแล้ว โครงการต่อไป คาดว่าประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ ศูนย์แห่งนี้จะเริ่มเปิด ในการดำเนินการ ในการบำบัดยาเสพติด ในวิถี อิสลาม ซึ่งเราจะเลียนแบบ ของ บาบอรัก ที่ปอเนาะคองก่ำเราจะรับเด็ก และเยาวชน จากที่ติดยาจากเบาไปหาหนัก โดยใช้การเรียนการสอนอัลกุรอาน และที่สำคัญที่สุด เราจะพัฒนา ศูนย์บำบัดยาเสพติดแห่งนี้ เราจะรับเด็กทั้งผู้หญิงและผู้ชาย และจะรับเด็กทุกศาสนา อันนี้คือข้อที่ เพิ่มเติมขึ้นมา วะบิลลาฮิตอฟิกวันฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบารอกาตุฮ์